สวัสดีตอนเช้าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนตกครับ ก่อนไปทำงาน มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ หลังจากห่างหายกันมาโดนครับ ผักสวนครัวอยู่หน้าห้องก็ชุ่มชื่นดีขนาดครับ นี่ครับ บรรยากาศตอน 6 โมงเช้าครับพี่น้องเอฟซี ครับ ฝนทางไปทำงานทำคุณครับ สิได้เปียกอีกแล้วครับ ชีวิตคนขายแฮงครับ ยามเช้าก่อนไปทำงาน บรรยากาศเย็นสบายครับ ฝนตกปรอยๆ แต่คันบ่ใส่ผ้ากันฝนกะคือสิเปียกนะครับ น่าจะตกแฮงอยู่ครับทางพุ้นพี่น้อง ฝั่งโซนทางพุ้นน่าจะตกแฮง <coughs> ความชุ่มชื้น บ่ได้หดน้ำครับมื้อนี้ ปลูกหลายๆ อย่างที่มีอยู่ในนี้แหละครับ นี่ครับ ก็ได้เก็บกินยามนั้นครับ ฮู้เวลาอีหลีครับอยู่นี่ 6 โมงปั๊บตกปุ๊บครับ <laughs> หน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจหน้าฝนนะ นี่ครับ การอยู่ของที่พักของคนขายแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องแถวเด้อครับเด้อ เอามาฝากพี่ฝากน้องว่าเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด กินจั่งใด นี่ครับ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหน้าห้องของผมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รถคู่ใจครับ <laughs> อันนี้ก็รถกระบะครับ บรรยากาศหน้าห้อง จอดรถหน้าห้องครับ สู้ๆ คือเก่าแล้วครับ สิ้นปีนี้ก็ว่าจะกลับไปเฮ็ดการเกษตรเต็มรูปแบบครับ เป็นกำลังแรงใจให้ผมนำเด้อครับเด้อ หนึ่งไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมนำครับ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากเอฟซี สู่ผู้สู่คน ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ ผู้ติดตามใหม่ ผู้ยังบ่ทันติดตามก็กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ สิ้นปีนี้สิโบยบินออกจากรังครับ เพื่อท่องโลกกว้างครับ ความเสี่ยงมันสูงครับ แต่ก็ต้องยอมเสี่ยงครับผม หลังจากนั้นก็จะได้ถ่ายยูทูบลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันตลอดนะครับ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตลอดครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำกันเนี่ยนะครับเด้อ สานต่อช่องนะครับ ช่องน้อยๆ ฝากไว้นำเนี่ยครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเนี่ยครับ วันนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้พี่ให้น้องไปเบิ่งครับ หลังจากห่างหายกัน บ่ได้คุย บ่ได้เว้า บ่ได้จากันครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ